อีกแล้วนะคะช่างน้ำพันบินพี่พุทธ หนูจะมานี่
วันนี้แม่จะมาทำส้มตำค่ะตำมาม่า
ตำมาม่าโอเค
ใส่ปูอัด
บัวอัด
ใส่กุ้ง ใส่ไข่เค็ม
ใช
ก็จะมีมาม่า
่
มีเครื่องแล้วนะคะ
ใส่นี่กันเลย
นี่ก็จะใส่พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
นี่กระเทียม พริก ตามชอบเลยนะคะ
แล้วเราจะทำ เราจะใส่
เดี๋ยวแม่ตำก่อน แล้วก็มาตำพริกกันก่อนค่ะตำพริกกระเทียม
เป็นไหมคะ โอ้ย
กระเด็นนะ ตรงขาลูก ตรงขาระวังเปื้อนขา ตำเบาๆ
โจโจจ้า โจ โจ โจ
มาแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นมาใส่เครื่องกันจ้ะชูรสให้แม่
นิดเดียวเหรอคะ
ใส่เต็มช้อนเลย
เดี๋ยวผมไม่
ใช้หลายเฉบหลายใช่หน่อยเฉบหน่อย
เจ็บหน่อย หนูกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้ใส่ไปนั่นแหละ
แม่จะทำส้มตำเหรอ
พอแล้วพอแล้ว ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
เต็มช้อนเลย ใส่อีกลูกแม่ชอบหวาน เบาๆระวังหก ใส่อีกช้อนหนึ่ง บีบมะนาวทีนี้
บีบมะนาว
นี่บีบมะนาวอันนี้ อันนั้นยังไม่หั่นเลย บีบมะนาวอันนี้ลูกนี่มะนาว บีบมะนาวใส่ไป บีบได้ไหมไม่ได้แม่บีบด้วย
เดี๋ยวบีบได้ โอเคตั้ม
เบาๆเบาๆ ใส่น้ำปลาร้า
โจโจโจ
เอาทัพพีออกมาตวงทัพพีออกมาลูก
นี่เหรอคะ
ใช่จ้ะ
เอาสีชมพู
มา ตวงใส่น้ำปลาร้า
หนูอยากทำ
หนูจับตรงนี้ถ้าหนูจะเท ปลาร้าเทใส่ เต็มเต็ม เดี๋ยวแม่บอกพอแล้วก็พอ พอ ฟึบใส่เข้าไป
แม่หนิง ที่เด็กมันหั่นอันเนี้ย เด็ก
มะเขือเทศเดี๋ยวแม่หั่นให้ใส่มะเขือเทศทีนี้มะเขือเทศใส่ต่อใส่ให้หมดเลยค่ะใส่ไปเต็มๆเลย
โอ้ใครบีบวะ
ใส่มะเขือเทศลงไป
ลงไป โจโจ แม่หนิงดูนะแม่หนิงดูนะโจโจ โจโจ
ตามเบาๆเบาๆเนาะมันจะกระเด็นมันมีน้ำนะลูกเบาๆ
เอายังไม่ได้ใส่ส้มตำ
ยังเดี๋ยวชิมก่อน ตามดีๆเดี๋ยวแม่ชิมก่อน ไหนแม่ชิมสิ ไหนแม่ขอชิมสิ เอาสากออกกันเอาสากออก
โอ้มะนาว
เดี๋ยวมือหนูเปื้อนช่างมัน แม่เขียนให้เอา เดี๋ยวแม่ชิมก่อน
ชิมก่อน แซ่บบ่
แซ่บ ใส่นุ่นลงไป
ฮะ
ใส่มาม่าลงไปนี่ ไม่ต้องตำแรงนะ ใส่มาม่าลงไป
เทไหมอ่ะ
ไปเลย
แม่จะกินกับมาม่าเหรอเนี่ยทุกคน
ปึ๊บ ใส่ไปให้หมด
ขอกิน
แล้วนี่ใส่ เอากุ้งเอาปูอัดใส่เทเลยลูกเอามาเทเลย
โอเคค่ะ
เทไปเลยโอ้เบาๆเบาๆโอ้ยน่ะนะ
ว้าว
ปูอัดไข่เค็มกุ้งใส่ลงไป ตามทีนี้
โอ้อาบน้ำยังวะพุทธ ไปดิเม็ดเนี่ยเอา หัว เนี่ยเอาทุเรียนเนี่ยลูก
นี่เสร็จแล้วค่ะ
อะไร
ตำมาม่ายั่วๆจ้า
ขนมกุ้ยจ้วจ้า
โอ้ด้วยโดโซเลยกินกับผักชะอม
จะอ้อม
นี่ กินกับไม่ได้ชะอมมาค่ะกินกับผักชะอมเอาใส่ถุงไว้นี่แหละลูก
ไม่อยากใส่
เสร็จแล้ว นี่แซ่บๆนัวๆจ้า
แม่ไหนแม่
อ่ะบอกเพื่อนบอกเพื่อน
ไหนแม่บอกว่า
ฮะ
โจะจวดจวดจ้าแม่
อ่ะยืดๆจ้าที่
จวดจวดจ้า
โอ้โหอ่ะบอกเพื่อนๆก่อน
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ